สวัสดีครับวันนี้บิ๊กมีเดียก็กับรายการบิ๊กตะลอนทัวร์นะครับเรามาอยู่ที่วัด หนองบัวเหนือหลวงพ่อสมหวังนะครับอยู่ที่ตำบลหนองบัวเหนือ อำเภอเมืองจังหวัดตากครับ โดยมีพระอาจารย์มหาประคอง ฐิตายุโกนะครับเจ้าวาดวัดหนองบัวเหนือหลวงพ่อสมหวังท่านเป็นเจ้าอาวาสอยู่นะครับไปติดตามกันเลยครับนี่คือสภาพบริเวณด้านนอกวัดนะครับ บริเวณภายในวัดครับ สภาพบริเวณวัดครับ
สวัสดีครับผมปรีชาจันทราช ปัจจุบันก็มีตำแหน่งเป็นวิทยากรจิตอาสา 904 จังหวัดตากภาคประชาชนสังกัดกระทรวงมหาดไทย ซึ่งวันนี้ก็ขอแสดงความยินดีต้อนรับ ท่านเข้าสู่บริเวณวัดหนองบัวเหนือของเรา ซึ่งปัจจุบันนี้ วัดหนองบัวเหนือของเราก็ได้มีการพัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมที่เคยเป็นวัดที่ เก่าแก่ของตำบลหนองบัวเหนือ ดังนั้นแล้วโอกาสนี้ก็จะได้นำเรียนให้ท่านผู้ชมได้ เห็นสภาพปัจจุบันของวัดเราที่ได้มีการปรับปรุงเพิ่มเติมเพื่อให้เป็นพุทธสถานและสถานที่นานิมนต์กราบนิมนต์หลวงพ่อสมหวัง ไปประดิษฐานยังพระอุโบสถหลังใหม่ ซึ่งเราจะเห็นว่า เราได้นำศิลปะการ ตกแต่งพระอุโบสถหลังใหม่ เป็นโบสถ์ที่ใช้โทนสีน้ำเงิน ในการ มาตกแต่งจากเดิมที่เป็นโบสถ์ปูนสีขาวเก่า ปัจจุบันนี้ก็เป็นโบสถ์หนึ่งในจังหวัดตากที่มีลวดลายสวยงามออกโทนสีน้ำเงินเป็นเอกลักษณ์เฉพาะนะครับ ก็เราได้ ออกแบบไม่ว่าจะเป็นเหมือนวัดหลวงพ่อทองคำวัดพิพัฒน์มงคลที่อำเภอทุ่งเสลี่ยม จังหวัดสุโขทัยหรือวัด ล่องเสือเต้น จังหวัดเชียงรายก็จะเป็นโทนเอกลักษณ์เฉพาะดังนั้นเราจึงอยากจะสร้างวัดหนองบัวเหนือเราให้เป็นเอกลักษณ์เฉพาะ เพื่อไว้เป็นสถานที่ท่องเที่ยว รองรับนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวชมความงามของพระอุโบสถเราจะเห็นว่า พระอุโบสถเรามีความแปลกใหม่และก็สวยงาม โดย เป็น ศิลปะการลงสี โดยช่างฝีมือจากวัดหลวงพ่อทองคำหรือวัดหลวงพ่อ พิพัฒน์มงคลจากอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยมาเป็นช่างให้ดังนั้นแล้วถ้าเราดูจากด้านนี้ก็จะเป็นวิหารศาลาลายที่ประดิษฐานพระพุทธรูปปางต่างๆหรือแม้กระทั่งหลวงพ่อเกสร ก็เดิมทีแล้วหลวงพ่อเกสรนี้ก็จะประดิษฐานอยู่ตรงใต้ต้นโพ ปัจจุบันตรงนั้นก็จะทำเป็นหอเสื้อวัดนะครับแล้วก็ อาราธนาหลวงพ่อเกสรมาอยู่ยังบริเวณวิหารศาลาลายแห่งนี้แทน ซึ่งถัดมาก็จะเป็น ที่ประดิษฐาน ของหลวงพ่อสมหวัง ที่ตั้งประดิษฐานของหลวงพ่อสมหวังหรือชื่อเดิมของหลวงพ่อสมหวังก็คือ หลวงพ่อสักยมุนีศรีเมืองตาก ซึ่งเป็นหลวงพ่อเก่านะครับ เป็นพระพุทธรูป ปางมารวิชัยนะครับสมัยโบราณ ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นพระพุทธรูปที่ ว่ากันว่าเป็นหลวงพ่อองค์หนึ่งที่มีพุทธลักษณะที่มี ริมฝีปากแดงนะครับและ ปิดทองเหลืองอลาม ปัจจุบันนี้ ด้วยความ เก่าแก่ตามกาลเวลา ทำให้ สภาพของหลวงพ่ออาจจะ มี ความ หม่นหมองตามกาลเวลานะครับเดี๋ยว ต่อไปเราก็จะหาทุนมาบูรณะ องค์หลวงพ่อให้ สมบูรณ์อาจจะมีสี ที่สุกเหลืองอลาม เปล่งประกายรัศมี อันนี้ก็เป็นหลวงพ่อ สักยมุนีศรีเมืองตากหรือหลวงพ่อสมหวัง ซึ่งว่ากันว่า ประวัติของท่านนั้นก็เป็นหลวงพ่อที่ เป็นพระพุทธรูปปาง มารวิชัยครับเนื้อสำริดเป็นศิลปกรรมสมัยสุโขทัย ปลายพุทธศตวรรษที่ 19 ถึง 20 ซึ่งก็ว่ากันว่าอย่างที่บอกไปว่า ในช่วงเวลาระหว่างพ.ศ.
901 ถึงประมาณพ.ศ. 2000 ก็จากคำบอกเล่าของท่านอดีตเจ้าวาด ก็ได้แก่ท่านพระครูอดุลธรรมานุกูล และคนเฒ่าคนแก่ ก็ได้เล่าให้ฟังซึ่งไม่สามารถกำหนดพ.ศ.ได้แน่ชัดว่าเป็นพ.ศ.เท่าไหร่ซึ่ง จากการ เขียนตามคำบอกเล่าของ คุณยายเขียนขาวละออซึ่งปัจจุบันนี้คุณยายก็อายุ 93 ปีและคนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้าน วังม่วงซึ่งเล่ากันว่า มีประวัติตรงกัน ดังนี้นะครับถึงพระพุทธรูปปางมารวิชัยเนื้อสำริด เป็นงานศิลปกรรมสมัยสุโขทัยองค์นี้ เดิมทีมาจากที่ไหนก็ไม่มีใครรู้แต่จากคำบอกเล่าของชาวบ้าน คนในสมัยนั้น ว่ากันว่าพระพุทธรูปปางมารวิชัยเนื้อสำริดองค์นี้ได้กลิ้งลงมาจากภูเขา แล้วกลิ้งไหลลงมาจาก ตามลำห้วยตาก มาติดอยู่ที่ บ้านป่าดอกแก้วตำบลทุ่งกระเชาะอำเภอบ้านตากจังหวัดตาก ชาวบ้านก็ไม่ได้มีใครสนใจใยดี กับพระพุทธรูปองค์นี้จนมาสมัยหนึ่ง ช่วงฤดูฝน น้ำหลาก ชาวบ้านในแถบนั้น ได้เห็นพระพุทธรูปติดอยู่ในลำห้วย จึงได้ชักชวนกันทำแพ แล้วเอาพระพุทธรูปใส่แพลอยลงมาตามลำห้วยตาก และลำห้วยตากนี้ ก็ได้มาบรรจบกับแม่น้ำปิงที่ตำบลตากตกอำเภอบ้านตากจังหวัดตาก ของเรา ตรงบริเวณสะพานข้ามแม่น้ำปิงที่บ้านตาก พระพุทธรูป ได้ลอยน้ำอยู่ในลำห้วยตากและแม่น้ำปิงเป็นเวลานานเท่าใดก็ไม่มีใครทราบ ผ่านวังวนโขดหินและกระแสน้ำที่เชี่ยวกราก โดยที่พระพุทธรูปไม่จมน้ำลงแม่น้ำปิง ต่อมาวันหนึ่ง แพของพระพุทธรูปองค์นี้ ก็ได้ลอยตามกระแสน้ำปิงมาวนเวียนอยู่ที่ท่าวัดวังม่วง ซึ่งตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 5 ตำบลหนองบัวเหนือของเรา ดังนั้นแล้ว ชาวบ้าน ได้ไปพบเห็น ว่ามีพระพุทธรูป วางอยู่บนแพ จึงได้อัญเชิญขึ้นมาไว้บนวัดวังม่วง ซึ่งปัจจุบันนี้ วัดวังม่วงไม่ได้มีสภาพความเป็นวัดให้เห็นแล้ว ยังคงเหลือแต่ต้นโพใหญ่และที่ธรณีสงฆ์ ชาวบ้านแถบนั้น เห็นพระพุทธรูปลอยอยู่บนเพที่หน้าวัด ที่มีโขดหินและกระแสน้ำเชี่ยวกรากจึงช่วยกันยก พระพุทธรูปไว้ที่วัดวังม่วง ซึ่งเป็นวัดร้างสมัยนั้น คุณจำเนียน กล่าว ล่วงมา จำเนียนการล่วงมาซึ่งเป็นหน้าแล้งไฟก็ได้ไหม้ศาลาวัดวังม่วง ชาวบ้านจึงช่วยกันขนย้ายพระพุทธรูปออกจากศาลา ตามคำบอกเล่าของคนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านนั้น ในการต่อมาชาวบ้านวังม่วงและชาวบ้านหนองบัวเหนือ ได้อัญเชิญพระพุทธรูปองค์นี้ มาประดิษฐานยังวัดหนองบัวเหนือเมื่อประมาณปีพุทธศักราช 2510 ที่ไม่ สะดวกที่จะเดินทางไป กราบลาอุปสมบทยังศาลตากสินมหาราชในเมือง ก็จะใช้ศาล สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชที่นี่เป็นที่กราบไหว้ลาอุปสมบทในการ ที่ลูกหลานได้บรรพชาอุปสมบทในตรงนี้เลยครับ จากในประเทศและต่างประเทศ พอทราบข่าวสารงานบุญก็ได้มาร่วมจิตแรงใจ ร่วมใจกันบูรณะปฏิสังขรณ์อย่างจะเห็น จากทุกสถานที่ที่เราได้บูรณะก็จะมีเจ้าภาพ ทุกที่นะครับเป็นเจ้าภาพ ที่จะรับเป็นเจ้าภาพบูรณะปฏิสังขรณ์ ไม่ว่าจะเป็นลวดลายต่างๆจะเป็นซุ้มประตู หน้าต่าง เป็นฝ้าเพดาน แม้แต่องค์นางฟ้านางสวรรค์ที่อยู่ในพระอุโบสถ ที่ท่านได้ ฝากชื่อฝากนามสกุล ไว้ในบวรพุทธศาสนาก็จะมีเจ้าภาพ ทุก ชิ้นงานนะครับเจ้าภาพทุกชิ้นงาน แม้แต่ดวงดาวและดวงเดือน วันนี้เราก็ได้มีผู้ที่แสดง ความจำนงรับเป็นเจ้าภาพ ดวงดาวและดวงเดือนที่ อยู่ในพระอุโบสถแห่งนี้นะครับยังจะเห็นว่า ทั้งเหล่านางฟ้าเหล่าเทวดาที่เราได้ทำการ บรรจงแต่งให้เป็นศิลปะ ให้เป็น ลวดลายที่สวยงามของ พุทธสถานแห่งนี้ ก็ได้รับ ความคิดมาจากท่าน เจ้าวาดองค์ปัจจุบันคือท่านพระอาจารย์มหาประคอง ฐิตายุโก ท่านได้ ไป ศึกษาไปค้นคว้า และไป เที่ยวชม อย่างที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นวัด พิพัฒน์มงคล วัดบ้านเด่นจังหวัดเชียงใหม่ วัด ร่องเสือเต้นจังหวัดเชียงรายอันนี้ก็คือภาพเขียนของ ท่านอดีตเจ้าวาดองค์ที่แล้วก็คือท่านพระครูอดุลธรรมานุกูล ซึ่ง พระอาจารย์ชัยรัตน์นะครับเป็นผู้วาดถวายพระอาจารย์เราก็คงไว้ ซึ่งพระอาจารย์ชัยรัตน์ก็อดีตก็เคยมา จำพรรษาอยู่ที่วัดหนองบัวเหนือแห่งนี้ ปัจจุบันท่านอาจารย์ชัยรัตน์ ได้เป็น รับตำแหน่งเป็นเจ้าวาดวัดคลองสากนะครับ ท่านก็เคยอยู่ใน วัดหนองบัวเหนือของเรานะครับ
ขออนุญาตนะพี่
ครับ ซึ่ง จาก ที่เราเห็นนี้ก็คือพระประธานในพระอุโบสถ เดิมทีแล้วตรงนี้เรามีพระประธาน เป็นพระพุทธชินราช เป็นประธานในพระอุโบสถนี้เพียงรูปเดียวองค์เดียว ในอนาคตอย่างที่ผมนำกล่าวในเบื้องต้นว่า เราจะมีการอัญเชิญองค์หลวงพ่อสักยมุนีศรีเมืองตาก หรือหลวงพ่อสมหวัง มาทำการประดิษฐานอยู่ภายในพระอุโบสถแห่งนี้ เพื่อที่จะให้ชาวบ้านที่หรือนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวชมความสวยงามของพระอุโบสถ ก็จะได้กราบไหว้สักการะบูชา ทั้งหลวงพ่อชินราชและหลวงพ่อสมหวังอยู่ในพระอุโบสถแห่งนี้ อีกทั้งเราต้องการที่จะโชว์ ของดีก็คือฝีมือการวาด ศิลปะหัตถกรรมในการเขียน แต่งแต้มสีสันเชิง พุทธศาสนาไม่ว่าจะเป็น โดยรอบนะครับ ก็จะเห็นว่ามีการทำ ตั้งแต่ อันนี้ก็จะเหมือนเวสสันดรชาดกนะครับ ที่เราว่ากันว่า
2 3
นอกจากที่วัดหนองบัวเหนือเรามีต้นโพที่ใหญ่แล้ว อีกหนึ่งสิ่งที่ถือว่าเป็นเอกลักษณ์และเป็นที่ ตั้งของวัดหนองบัวเหนือเราโดย มี พระเจดีย์ทรงศิลปะมอญเก่าอยู่หนึ่งองค์ ซึ่งเดิมทีนั้น ก่อนที่ยังเป็นพระเจดีย์องค์ปัจจุบันที่เห็นอยู่นี้ ก็เป็นลักษณะเหมือน เจดีย์ศิลปะทรงมอญเก่าฐานกว้างประมาณ 9 เมตรนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ท่านพระครูอดุลธรรมานุกูล อดีตเจ้าวาดวัดหนองบัวเหนือ ได้สร้างเจดีย์องค์ใหม่ครอบไว้ ดังที่เห็นนี้ก็ จะเป็นเจดีย์องค์ใหม่ที่ท่านอดีตเจ้าวาดองค์ที่แล้วที่ท่านพระครูอดุลธรรมานุกูล ได้สร้างครอบ องค์เจดีย์องค์เก่า ซึ่งองค์เจดีย์องค์เก่านั้น ก็ว่ากันว่าสร้างตั้งแต่สมัย อาจจะถึงสมัยพระนางจามเทวี หรือไม่แน่อาจจะเป็นสมัยจากที่สมเด็จพระเจ้าตากสิน ทรงล่องเรือนะครับเพราะว่ากันว่าเป็นตำนานที่เล่าขานยังไม่ชัดเจนกำลังสืบค้นอยู่ ดังนั้นแล้ว ก่อนที่จะมาเป็นองค์เจดีย์สีเหลืองทองอร่ามแห่งนี้ ก็เคยเป็นซากปรักหักพังของเจดีย์ องค์เก่าซึ่งสร้างโดยศิลาแลง ครับเป็นอิฐศิลาแลง แต่ด้วยเหตุที่ว่าเกิดเหตุภัยพิบัติอุทกภัยน้ำท่วมใหญ่ ปี 2502 จากการที่เราช่วงนั้น เรายังไม่มีเขื่อนภูมิพล ซึ่งก่อนหน้านั้น ทางละแวกนี้ก็จะเป็น พื้นที่ลุ่ม ตาม ลำน้ำปิงอยู่แล้ว พอเกิดเหตุน้ำท่วมใหญ่ปี 2502 ก็ทำให้เจดีย์ ได้รับผลกระทบทรุดทลายลง จากผลกระทบจากวาตภัย อุทกภัยครับอุทกภัยในครั้งนั้น ปัจจุบันก็สร้างขึ้นมาใหม่ เป็นทรงสวยงาม มา ครอบองค์เก่าไว้ วัดหนองบัวเหนือนี้สร้างขึ้นตั้งแต่ราวปี 2369 มีนามเดิมตามชื่อหมู่บ้านเรียกสั้นๆว่าวัดหนองบัว มีนามตามชื่อหมู่บ้านเพราะ มีหนองน้ำขนาดใหญ่ที่มีบัวหลวงเต็มไปหมด จึงเรียกชื่อหนองน้ำนั้นว่าหนองบัว ลักษณะภูมิประเทศของหมู่บ้านหนองบัว อยู่ในทางตอนเหนือ จึงมีชื่อเรียกอีกว่า บ้านหนองบัวเหนือ และก็ยังมีบ้านหมู่บ้านหนึ่งที่อยู่ทางใต้ ก็มีหนองบัวขึ้นเหมือนกันก็จะเป็นอยู่ทางทิศใต้เราจึงให้เรียกชื่อว่าหมู่บ้านหนองบัวใต้นะครับจึงจะทำให้ ทำความเข้าใจกันว่าไม่ซ้ำหมู่บ้านกันนะครับมีหนองบัวเหนือและหนองบัวใต้นะครับ ครับที่เห็นอยู่นี้ก็คือเป็นสวนดอกไม้ซึ่งทางเจ้าวาดองค์ปัจจุบันคือท่านพระอาจารย์มหาประคอง ฐิตายุโก ได้คิดสร้างสรรค์ให้สวนดอกไม้แห่งนี้ เป็นแหล่งที่จะให้ชาวบ้านในชุมชนเราได้มาเก็บภาพความประทับใจอีกมุมหนึ่งของวัดหนองบัวเหนือเรา ซึ่ง ที่เราเห็นอยู่นี้ก็คือโกศของผู้หนึ่งก็คือผู้เฒ่าผู้แก่ก็ว่ากันว่า คุณตาสด ขาวละออ ซึ่งว่ากันว่าเป็นผู้ที่ได้ช่วยกันริเริ่ม แต่งตั้งและเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการ ก่อสร้างบูรณะปฏิสังขรณ์วัดหนองบัวเหนือเราให้เป็น วัดที่มีชื่อเสียงและก็อยู่ จนถึงปัจจุบัน ด้วย คุณูปการ ของท่าน ชาวบ้าน ได้ให้ความเคารพ ด้วยการนำกระดูกของท่านมาตั้งทำโกศไว้อย่างที่แห่งวัดแห่งนี้ ส่วนดอกไม้แห่งนี้ก็พร้อมรองรับนักท่องเที่ยวที่จะมาชื่นชมความสวยงาม ท่านใดที่ชื่นชอบ วิวดอกไม้ ที่ จะมาถ่ายภาพเก็บบรรยากาศสวยๆ แล้วนำภาพของท่านโพสต์ลง Facebook โพสต์ลง IG Instagram ก็ส่งเฟซส่งไลน์กัน อันนี้ทางเจ้าวาดก็ตั้งใจ ให้เป็นแหล่งที่เชิดหน้าชูตา ดอกไม้สวยๆนี้ก็จะลงขึ้นตาม กาลฤดูกาล ถ้าพ้นจากนี้ไปอีกไม่นานก็คงจะร่วงโรยลา โดยสภาพอายุไข ถ้าท่านสนใจที่จะมาชมสวนดอกไม้ยังมีสวนทานตะวันเนาะ สวนทานตะวันนี้ก็กำลัง ชูช่อเบ่งบานสวยงาม พร้อมที่จะให้ท่านมา ชื่นชมความสวยงามของธรรมชาติดอกไม้ ท่านใดที่ชื่นชม ชื่นชอบ กลิ่นอายของความเป็นธรรมชาติ ก็ขอเรียนเชิญมาถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึกณวัดหนองบัวเหนืออย่างนี้ได้เลยนะครับ
เดี๋ยวผมจะเก็บภาพก่อน
ขอดลบันดาลให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
แล้ววันนี้บิ๊กมีเดีย9ขอขอบคุณพี่ปิชาจันทราชนะครับ แล้วก็ วัดหนองบัวเหนือ หลวงพ่อสมหวังไว้เป็นอย่างสูงเลยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า